เดี๋ยวทำให้ดู Let's go.
เฮ้ยทุกคนมาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่า ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเพียงไม่กี่ขั้นตอน ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
เออ อย่างนั้นแหละตาอ่ะโยก มันจะลอยได้จริงๆเหรอลูก
ได้
เอาแล้วมันจะลอยได้ยังไงวะ
เดี๋ยวทำให้ดู Let's go.
เออเอามาเดี๋ยวถ่าย background แป๊บนึง เดี๋ยวถ่าย background ไว้แบบนี้อีกแป๊บนึงนะ เอาไว้ตัดต่อจ้า
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราจะให้เป็นจุดเริ่มต้นของคลิปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดที่เรากระโดดหรือชี้มือขึ้นฟ้าค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังพื้นหลังค่ะ ที่เราถ่ายไว้ตอนแรกจำได้ไหมคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก ตรงส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดที่คลิปคนขี่ไม้กวาด1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปจะลงมาอยู่ในบรรทัดที่2ค่ะ หากคลิปด้านบนสั้นกว่าด้านล่างเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ กดที่คลิปด้านบน1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปที่เราตรึงไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วลากไปให้คลิปเสมอกันค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะกระโดดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ ถ้าตรงส่วนนี้มันเหลือน้อยจนเกินไป ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างตรงที่ว่างๆแล้วขยายออกได้เลยค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG กดลบออกโดยอัตโนมัติ รอระบบประมวลผลแป๊บนึงค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ หากเราใช้ฟังก์ชันลบ BG แล้วชิ้นส่วนของอวัยวะมาไม่ครบถ้วน เพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะ กดการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกที่หัวแปรง ปรับขนาดแปรงให้เล็กที่สุดค่ะ กดค้างแล้วระบายสีส่วนที่หายไปค่ะ เท้าก็หายระบายสีเท้าไปด้วยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดย้อนกลับค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปไว้ช่วงต้นคลิปนี้ค่ะ เสร็จแล้วกด Keyframe ค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใช้นิ้ว 2 นิ้วกดค้างที่ตัวคนค่ะ แล้วย่อขนาดปรับตำแหน่งตามต้องการ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้ว 2 นิ้วกดค้างแล้วย่อขนาดปรับตำแหน่งตามต้องการ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดคลิปเลยนะคะ คลิปด้านบนถ้ามันสั้นกว่า ก็กดค้างที่คลิปแล้วลากไปให้เสมอกันเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ